เมื่อไทยเขา,เขายืนยันนะว่าเขาเป็นพรรคเดียวเขาไม่มีสาขาแน่นอนใครจะไปบอกว่าเป็นสาขาอะไรก็อย่าไปเชื่อแล้วสําหรับประชาชนยุทธศาสตร์ของประชาชนเนี่ยก็คือต้องเลือกพรรคใดพรรคหนึ่งที่มั่นใจว่าจะมาแก้ปัญหาความยากจนในวันนี้มาสร้างโอกาสให้เด็กไทยยาอจนในวันหน้าเนี่ยแล้วก็ปล่อยให้เรามีเสรีภาพมากกว่าการใช้อ่า การควบคุมแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าต้องทุ่มไปที่พักเดียวที่มั่นใจแล้วพระประชาชนทุ่มไปที่พักเดียวชนะถลม่มทลายเนี่ยสวก็ไม่กล้าย,ยกมือนะครับยกก็ไม่มีผลเนะีฮยวันนี้ประชาชนต้องวางยุทธศาสตร์ว่าไปดูเลยครับชอบพักไหนคิดว่าพักไหนจะเป็นพักที่มาแก้ปัญหาให้ตัวเราเองได้ให้ครอบครัวได้แล้ววันนี้แก้ห้ปัญหาให้ประเทศศักดิ์ศรีก็ด้อยลง ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของคนไทยก็ด้อยลงศักดิ์ศรีประเทศก็ด้อยลงการศึกษาก็ด้อยลงระบบสาธารณสุขที่เคยดีมาก็ทำเสื่อมเละปันปวนหมดแล้วนะการท่องเที่ยวก็พังบีเอสบีก็พังถามว่าเราจะเลือกต่อหรือว่าจะเลือกพักใหม่ที่ตัวเองคิดว่าพักพักใดพักหนึ่งอะที่ว่าไม่ใช่ทุ่มคะแนนให้เป็นเต็มที่ถ้าวางยุทธศาสตร์อย่างเนี้ย<ม>ผมว่าประเทศเปลี่ยนได้